ลี้ภัยกว่า แปด ปี กลับไทยแทบไร้ที่ยืน บ้านโด่ง อรรถชัยในวัย ห้าสิบเจ็ด กินอยู่สภาพแบบนี้ จำใจหลบซ่อนหลังได้สิทธิ์กลับไทย เจออีกทีไร้เขาพระเอก เชื่อว่าหลายคนคงเคยเห็นหน้าเห็นตากันอยู่บ้าง สำหรับโด่ง อรรถชัย อนันตเมฆ อดีตดาราชื่อดังในวัย ห้าสิบหก ปีต้องบอกเลยว่าในอดีตเขาเป็นหนุ่มหล่อที่ฮอตมาก มีสาวน้อยสาวใหญ่ตามกรี๊ดเพียบเลย และยังมีผลงานออกมาให้ติดตามหลายเรื่อง แต่ช่วงหลังๆมานี้ไม่ค่อยได้เห็น หากย้อนกลับไป โด่งเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นนายแบบโดมอนแมนมาก่อน จากนั้นจึงมีผลงานการแสดงครั้งแรกจากภาพยนตร์เรื่องเธอร้องไห้เมื่อคืนนี้ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ จากการกำกับของเพิ่มพลเชยอรุณ ต่อด้วยผลงานทางภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ ซึ่งบทบาทช่วงแรกมักได้รับเป็นพระเอกกับพระรอง ต่อมาจึงพลิกบทบาทส่วนใหญ่เป็นตัวร้าย ในระหว่างที่มีชื่อเสียงช่วงแรก เคยมีข่าวคราวว่าคบหาอยู่กับริสาหงหิรัน ดารานักแสดง นางแบบสาว และรองมิสไทยแลนด์เวิลด์อันดับที่หนึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ทั้งยังเคยเป็นข่าวโด่งดัง เนื่องจากถูกจับกุมในคดีเมาแล้วขับ และหมิ่นประมาทเจ้าหน้าที่พนักงานผลงานในระยะหลังเป็นครูสอนการแสดงที่สถาบันการแสดงของกันตนา รวมทั้งเป็นพิธีกรในรายการเรียลิตี้โชว์ทางช่อง เจ็ด ชุดเกมชีวิตในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และรับบทเป็นอาจารย์ในละครชุดน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ทางช่อง สาม และบทพระมหินทราธิราชในละครอิงประวัติศาสตร์เรื่องกษัตริยาทางช่อง ห้า ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในการชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ หรือนปช โด่ง อรรถชัยได้ขึ้นเวทีปราศัย โดยได้กล่าวพาดพิงไปถึงศรัณยูวงศ์กระจ่าง ซึ่งเป็นนักแสดงรุ่นพี่ ซึ่งเป็นแนวร่วมคนสำคัญของทางกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ที่เป็นกลุ่มที่ขัดแย้งกันด้วยและในการชุมนุมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็ได้ถูกหมายเรียกในข้อหากระทำผิดพระราชบัญญัติความมั่นคงโดยฝ่าฝืนประกาศของผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อย หรือสอรส แต่ต่อมาในรัฐบาลที่มีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายก ในกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โด่ง อรรถชัยได้รับแต่งตั้งให้เป็นข้าราชการการเมืองประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยแกนนำกลุ่มนปชอีกหลายคน เช่นไพจิตรอักษรณรงค์ หรือรังสีเสรีชัย ศาลทหารออกหมายจับเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ฐานขัดคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติปัจจุบันโด่ง อรรถชัยไม่ได้อยู่ในประเทศไทยกลับไปอยู่ต่างประเทศแล้ว งานนี้หลายคนที่เคยติดตามผลงานของเขาคงคิดถึงกันมากเลยทีเดียว ก็ไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสได้เห็นผลงานของเขาอีกหรือเปล่า